สินเชื่อเงินด่วนในวันนี้นะครับเป็นสินเชื่อจาก Non-Bank ครับหรือสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนั่นเองครับแล้วก็เกณฑ์พิจารณาในการอนุมัติเขานะครับก็จะยืดหยุ่นมากกว่าเกณฑ์ของธนาคารครับเจ้านี้นะครับเขามีการให้บริการหลากหลายเลยครับโดยเฉพาะสินเชื่อที่เราจะพูดถึงในวันนี้เป็นเงินด่วนเงินก้อนสำหรับพนักงานประจำนะครับที่รายได้ 7,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปก็สามารถกู้ได้นะครับหรือจะเป็นเงินด่วนเงินก้อนสำหรับพ่อค้าแม่ค้าก็ได้ครับผมสามารถสมัครออนไลน์และให้เจ้าหน้าที่เขาติดต่อกลับก็ได้หรือว่าคุณจะไปสมัครที่สาขาก็ได้นะครับเขามีมากกว่า 1,000 สาขาทั่วประเทศครับผมวันนี้เราจะมาอัปเดตให้คุณทราบนะครับเพราะว่ามีข้อมูลใหม่นะครับที่มันแตกต่างจากคลิปเก่าที่เราเคยพูดถึงไปนานแล้วนะครับไม่ว่าจะในเรื่องของคุณสมบัติและเอกสารที่ใช้นะครับแล้วปัจจุบันนะครับลูกค้าของเจ้านี้นะครับสามารถชำระค่างวดนะครับผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสที่ 7-Eleven ก็ได้แล้วนะครับยี่ห้อที่เราจะพูดถึงในวันนี้ครับถูกกฎหมายแน่นอนครับยังไงลองมาฟังรายละเอียดที่อัปเดตนะครับของสินเชื่อดีๆสินเชื่อเงินด่วนที่อาจจะช่วยคุณแก้ปัญหาเติมเต็มทุกความต้องการได้ครับ สวัสดีครับ PepperMoji Variety ครับช่องสาระ Variety ที่หลากหลายไปด้วยเรื่องของสินเชื่อและการเงินต่างๆนะครับเข้ามาแล้วช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะครับอย่างที่เกริ่นไปนะครับสินเชื่อในวันนี้เป็นสินเชื่อลักษณะเงินก้อนเงินด่วนนะครับตัวแรกเลยเหมาะสำหรับพนักงานประจำที่มีรายได้ 7,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปครับนี่เลยครับสินเชื่อส่วนบุคคลเฮงพร้อมใช้ตัวช่วยด่วนทุกปัญหาเติมเต็มทุกความต้องการได้เงินก้อนผ่อนสบายครับจุดเด่นของตัวนี้นะครับเขาบอกว่ารายได้นะครับเอา 7,000 บาทต่อเดือนขึ้นไปก็สมัครได้แล้วนะครับแล้วก็ไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับแล้วเขาก็บอกว่าเอกสารน้อยครับไม่ยุ่งยากครับสามารถเลือกผ่อนชำระได้ตั้งแต่ 12 งวดถึง 36 งวดนะครับสุดท้ายนะครับผ่อนดีมีโอกาสรับเงินเพิ่มด้วยครับมาดูคุณสมบัติผู้กู้สินเชื่อตัวนี้กันนะครับข้อแรกเลยนะครับสัญชาติไทยครับอายุ 20 ปีถึง 70 ปีบริบูรณ์นะครับ2นะครับมีรายได้ประจำต่อเดือนนะครับแต่ก่อน 6,000 บาทนะครับแต่ปัจจุบันนี้ 7,000 บาทนะครับ3นะครับแต่ก่อนเนี่ยเขาเอาอายุงานนะครับพ้นทดลองงาน 4 เดือนก็ได้แล้วแต่ปัจจุบันนะครับขอให้อายุงาน 180 วันขึ้นไปหรือว่า 6 เดือนขึ้นไปนี่เองนะครับ4นะครับคุณจะต้องมีที่พักปัจจุบันนะครับหรือที่อยู่ตามทะเบียนบ้านและสถานที่ทำงานนะครับมีระยะทางเนี่ยไม่เกิน 30 กิโลเมตรจากสาขาที่คุณจะขอสินเชื่อครับ5นะครับผู้ขอสินเชื่อเนี่ยจะต้องมีสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ personal loan เนี่ยแบบไม่มีหลักประกันเนี่ยไม่เกิน 3 แห่งนะครับต่อคนครับแล้วก็มาดูเอกสารที่ใช้นะครับที่เขาบอกว่าน้อยไม่ยุ่งยากนะครับเขาใช้อะไรบ้างนะครับข้อแรกเลยสำเนาบัตรประชาชนนะครับ2นะครับสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ3นะครับใบเปลี่ยนชื่อสกุลถ้าคุณมีเปลี่ยนนะครับ4นะครับใช้สลิปเงินเดือนฉบับจริงก็ได้สำเนาก็ได้ย้อนหลังนะครับเอา1เดือนล่าสุดนะครับง่ายๆนะครับหรือจะใช้ statement ย้อนหลัง 6 เดือนก็ได้ครับซึ่งจริงๆแล้วนะครับจะดูว่าเป็นพนักงานประจำหรือเปล่านะครับใน statement เนี่ยมันก็สามารถดูได้ครับแล้วอัตราดอกเบี้ยของสินเชื่อส่วนบุคคลตัวนี้นะครับเป็นแบบ EIR นะครับไม่ใช่ MRR นะอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อส่วนบุคคลของเขาก็คือ EIR นะครับ 25% ต่อปีครับ มาถึงสินเชื่อเงินด่วนอีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยน่าจะถูกใจผู้ประกอบการนะครับ เมื่อกี้เป็นสินเชื่อประเภทสินเชื่อส่วนบุคคลนะครับ แต่ตัวนี้เป็นสินเชื่อประเภท Nano Finance ครับ ก็คือนี่เลยครับ สินเชื่อเฮง Nano Finance เพื่อผู้ประกอบการนะครับ ให้กู้เพื่อหมุนเวียนธุรกิจก็ได้ โดยไม่ต้องใช้สินทรัพย์หรือหลักทรัพย์ค้ำประกันครับ แต่ว่าตัวนี้นะครับคุณจะต้องมีกิจการหรือร้านค้านะครับที่เป็นของคุณเองแล้วก็เปิดสม่ำเสมอ เปิดมาแล้วนะครับอย่างน้อย 6 เดือนครับ เพราะว่าถ้าคุณมีอย่างนี้เนี่ยตัวนี้ทำให้คุณไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนครับ เพราะเป็นสินเชื่อนาโนนะครับสำหรับผู้ประกอบการ ระยะเวลาผ่อนสูงสุดไม่เกิน 2 ปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบ EIR 33% ต่อปีนะครับ วงเงินสินเชื่อตัวนี้นะครับจะให้กู้สูงสุดได้ไม่เกิน 20,000 บาทต่อคนครับ มาดูคุณสมบัติผู้กู้กัน ตัวนี้จะต้องเป็นยังไงบ้างนะครับ1นะครับเป็นบุคคลธรรมดาสัญชาติไทยอายุ 20-70 ปีบริบูรณ์2นะครับรายได้ไม่แน่นอนก็ได้ไม่มีสลิปเงินเดือนก็ได้นะครับไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกันนะครับและถัดมานะครับคุณจะต้องมีหน้าร้านหรือว่ากิจการของตัวเองครับหรือว่าเป็นอาชีพที่ประกอบกิจการสม่ำเสมอ มีสถานที่ประกอบกิจการชัดเจน สามารถตรวจสอบได้นะครับแล้วก็ประกอบกิจการมาแล้วไม่ต่ำกว่า 6 เดือนครับและถัดมานะครับผู้ขอสินเชื่อเนี่ยจะต้องมีที่อยู่ปัจจุบันนะครับหรือว่าที่อยู่ตามทะเบียนบ้านเนี่ยอยู่ไม่เกิน 30 กิโลเมตรนะครับจากสาขาที่จะขอสินเชื่อครับตัวนี้เอกสารที่ใช้ครับน้อยไหมครับมี 3 อย่าง 1นะครับบัตรประชาชน 2. ทะเบียนบ้าน 3. รูปถ่ายร้านค้าหรือกิจการของเราครับซึ่งตัวนี้เนี่ยหลักการนะครับพอเราสมัครเข้าไปเรายื่นเอกสารเข้าไปเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเจ้าหน้าที่นะครับไปตรวจสอบเองครับว่าเรามีกิจการจริงหรือเปล่าเรามีหน้าร้านจริงหรือเปล่าร้านค้าจริงหรือเปล่านะครับและนี่นะครับก็เป็น2สินเชื่อเงินด่วนนะครับจากเฮงลิสซิ่งนะครับเป็นข้อมูลอัปเดตใหม่ๆในปี 2568 นะครับเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมช่องนี้นะครับอย่าลืมคิดก่อนกู้นะครับกู้เท่าที่จำเป็นและชำระคืนไหวก็พอนะครับผมและใครที่สนใจสินเชื่อของเฮงลิสซิ่งเขานะครับสามารถโทรติดต่อที่ call center เบอร์นี้ได้เลยครับ 1361 หรือว่าใครที่เคยผ่านตาสาขาของเฮงลิสซิ่งเขานะครับสามารถเข้าไปติดต่อได้ที่สาขาเขาเลยก็ได้ครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นตัวช่วยอีกหนึ่งตัวช่วยที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับผู้ชมช่องนี้ได้ครับก่อนจากกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามรูปกระดิ่งนะครับใครกดแล้วขอให้ร่ำขอให้รวยครับแล้วพบกันใหม่ทุกวันอังคารพฤหัสและวันเสาร์ครับสำหรับวันนี้เปเปอร์ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ